สวัสดีค่ะสำหรับข่าววันนี้นะคะตำรวจได้พบศพนักเรียนหญิงที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง โดยการกระโดดตึกตายและหลังจากการชันสูตรพบว่าศพของนักเรียนหญิงคนนี้คาดว่าตายมาแล้วมากกว่า 3 วัน และในที่เกิดเหตุ พบจดหมายหนึ่งฉบับ ซึ่งญาติไม่สะดวกเปิดใจ ไม่สะดวกเปิดข้อมูลในส่วนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คนไข้เป็นอะไรมาคะ พอดีหนูโดนล่วงละเมิดทางเพศมาค่ะ
ทำไมลูกคุณถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ฉันไปหาหมอมาแต่ลูกฉันก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
วันนี้การบ้านอะไรบ้างวะไม่คณิตแล้วปะคณิตกันไหม
ใช่ใช่
เออแล้วก็ไทยแล้วก็
เฮ้ยดูข่าวนี่ดิ
ไหนวะ ข่าวอะไรไร้สาระโรงเรียนเราไม่มีหรอก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันเดินไป จะกลับแล้ว กลับเลยไหม
ยังอ่ะ อีกสักพัก เพราะว่าแม่เพิ่งเลิกงาน
อ่าโอเคฉันกลับแล้วนะแล้วเจอกัน
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
บ๊ายบาย
กลับแล้ว
ไปไหนจ๊ะน้องสาว มีคนไปส่งยัง มีขนมด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเรากลับเองได้ค่ะ
ขนมนะ
ไปกูค่ะไปกูเที่ยงนี้กินอะไรดีวะ
โอ้ยไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ตรงนั้นทำไมวะมึง
อุ้ยมึงไปดู
โอ้ย
เฮ้ย อะไรมึงอ่ะ
ทำอะไร
ยังไงยังไง
มายุ่งอะไรอ่ะ
พี่คะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้เขาดึงกันค่ะพี่มาช่วยหน่อยค่ะ
เฮ้ยเรามายุ่งอะไรอ่ะน้องไม่อยากไปไปดีกว่าอุ้ยใครอยาก ช่วยกันจับผม